นักศึกษานิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์นะคะ มีการออกมาเปิดมุมมองต่อการเมืองและการเลือกตั้งที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังคนรุ่นใหม่ในระบอบประชาธิปไตยค่ะ ที่มหาวิทยาลัย songkhla นครินทร์หรือว่ามอค่ะ นักศึกษาคณะนิติศาสตร์ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองและการเลือกตั้ง สะท้อนถึงทัศนะของคนรุ่นใหม่ที่มีการติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด โดยให้ความสำคัญกับนโยบายพรรคการเมือง บทบาทของผู้แทนพื้นที่ การมีส่วนร่วมของเยาวชน และการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างรู้เท่าทัน โดยส่วนใหญ่ก็จะมองว่านโยบายที่ควรจะให้ความสำคัญลำดับต้นๆ ก็คือการพัฒนาระบบองค์กรของรัฐ และกระบวนการยุติธรรมให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ สอดคล้องกับบริบทของสังคม ปรับปรุงระบบราชการให้คล่องตัวนะคะ ควบคู่กับนโยบายของเศรษฐกิจสาธารณสุขและสวัสดิการบนหลักประโยชน์สาธารณะค่ะ
สำหรับกระแสการเมืองในพื้นที่ภาคใต้นั้นนะครับก็เล็งเห็นว่าแนวโน้มการตัดสินใจของประชาชนนะครับโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจากฐานเสียงแบบเดิมสู่การพิจารณาตัวบุคคลและก็ผลงานผู้ที่สมัครนะครับจะลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะเป็นการรับฟังปัญหาและก็มีผลงานประจักษ์ยังคงมีผลต่อการตัดสินใจขณะที่อุดมการณ์ของพรรคนะครับก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญในภาพรวมนอกจากนี้ก็มีการเสนอนะครับว่ารัฐบาลและก็ผู้แทนราษฎรก็ควรที่จะเน้นเรื่องของการบริหารจัดการที่สอดคล้องกับการกระจายอำนาจเพื่อป้องกันและลดผลกระทบจากปัญหาที่อาจจะก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินโดยได้มีการตรากฎหมายนะครับยังมีการนำไปปฏิบัติได้จริงและก็ตอบโจทย์ในแต่ละพื้นที่ครับ
ปัญหาด้านกระบวนการยุติธรรมเป็นปัญหาที่เราควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจากประเทศไทยยังมีปัญหาในด้านกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปองค์กรตำรวจ อัยการศาล การนำ เอ ไอ เข้ามามีส่วนใน การร่างคำพิพากษาหรือการทำคำพิพากษาเพื่อให้เกิดความโปร่งใส รวมถึง การนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการติดตามผู้ต้องขัง เป็นการเป็นการเพิ่มความโปร่งใสให้กับกระบวนการยุติธรรมทำให้คนมีความกลับมาเชื่อถือในกระบวนการยุติธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ตอนนี้สิ่งที่มีผลต่อการตัดสินใจก็คือตัวบุคคลและผลงานค่ะ เนื่องจากว่าบุคคลที่เขาลงไปในพื้นที่เพื่อบริหารจัดการจริงๆ จะมีผลงานออกมาในเชิงประจักษ์ที่เราเห็นชัดแจ้ง ทำให้มองว่ากระแสของพรรคเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ตัวตัดสินใจหลัก ตัวตัดสินใจหลักเนี่ยมันอยู่ที่ตัวบุคคลค่ะ
เชิญเชิญชวนทุกคนนะครับคือการที่จะมาเลือกตั้งในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในโอกาสที่พวกเราประชาชนจะได้แบบได้ใช้อำนาจของตนเลือกอนาคตที่จะ ต่อไปในอีกสี่ปีข้างหน้าแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือการทำประชามตินะครับการทำประชามติเป็นสิ่งที่แบบรัฐคืนอำนาจให้ประชาชนโดยแท้จริงครับแบบเหมือนจะต้องการทำอะไรก็อยากให้ทุกคนไปร่วมหาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของทุกคนกันทั่วหน้าครับ